เนี่ย
สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินข้าวบ้านคนสวย คนสวยสวัสดีแฟนอัน เอฟ ซี หน่อยค่ะ โอ้คืองามแถววะนี่ค่ะ โอ้ยงามอะค่ะ มากินข้าวบ้านหมู่จ้ะดีนางงามด้วยค่ะ มากินข้าวกันบ้านมุมกันจ้ะมีอะไรมีไม้ห่องเพลงนำ
คนที่ไม่ใช่แฟน
เน่เน่มาเน่เน่มานี่มานี่
พอแล้วพอแล้วท่อนเดียวพอ
ตำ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 มา
ท่อนเดียวพอเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์
ตำมะคุงค่ะตำมะคุง
นี่ค่ะตำบักกอเลยค่ะอ่ะเอาเลยตำเลยค่ะ
เยี่ย ผักบุ้งในสวนหญิง
ปรุงมาจากสวนค่ะสวนคุณแหวนเพชรอะค่ะ
อืม
นี่จ้ะ แซ่บนัวแซ่บนัว นี่
โอ้ย
นี่จ้ะ หญิงหญิงให้กับข้าวแซ่บได้จ้ะตำบักกอกับแซ่บงั้นหญิงต้มใส่จ้ะใส่ตันเอาใส่ตันมาให้หญิงต้มสามกิโลมันจ้ะ กินกันสามคน <laughs> ฝาดคนละโล
เห็นบ่คุณไปท้ายใส่ตันบาดนี้
ค่ะตำแล้วค่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะเปิดไฟให้ พี่คนสวยเปิดไฟให้ค่ะ อันย้ำลาบลาบยังก่อนลาบใส่ตันละกะ ตำบักกอ แหนมแล้วก็ อะไรอีก นี่นี่แหนมจะแหนมอันนี้แหนมสุดสวยทำนะคะ นี่กำลังแกะใส่จาน เล็กๆน่ารักกับต้อนเลาะ
เอาเนาะ
ฝรั่งมาอยู่จ้ะฝรั่งอยู่บ้าน
จะถามเรื่องผู้ใดจะถามหาฝรั่งเรื่องเนาะ
ไม่มีฝรั่งวันนี้มีแต่ มีแต่
เป็นเหล้า
<laughs> บักซีดา <laughs> เอาเสียงหยังหญิง
เป็นเต่า
มันก็ห้องเปียบๆหญิงเวบหยัง
หมดเวลา
อ๋อ
หญิงตายตัวเวท
ส่วนอันนี้ก็สิลาบจ้ะ อันนี้แหวนสิลาบใส่ตันจ้ะนี่จ้ะ นี่แหวนหั่นผักลงไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะลาบใส่ตันจ้ะ มีไอ้ผงลาบจ้ะใส่ใส่ผงลาบสำเร็จรูปไหมจ้ะ ผงปรุงลาบน้ำตก ปุ้ยเสียงจาม
เสียง
ตัดถิ่มบ่เนี่ยเสียงจาม
ก็เป็นแตกจวด เจ้าไปไหนไม่เห็นแต่
นี่ไง
คนนี้คนนี้ทำงานทำงานให้คนมีแหง <laughs> ทำงานอีกอย่างไรคนมีแหง <laughs> นวดอะจ้ะนี่มันอยู่ร้านนวด มันเปิดร้านนวดจ้ะคนนี้ แต่กับคนนี้ก็ทำงานสนามบินจ้ะ คนสวยเนี่ยค่ะ
คุณนาย
เป็นไงประกอบเป็นไงเป็นไงสมตำตำแล้วล่ะ
อืมเรียบร้อย
มาเบิกตีเบิกตี นี่จ้ะ โอ้โหน่าแซ่บมากเลย มาเด้อจ้ะมากินน้ำกัน เอฟ ซี จ้ะ
มาเด้อมาเด้อเอา ถ่ายไกล เศร้าใจแล้ว
ทายไก่เลยไหมก็ทายไก่ก็ยังว่ารักทายเนาะ ทายไก่เขาก็จะหูโตนตัว
มันบอก
เออ
แล้วไปเนี่ย
บัวเพราะเราคุกอย่างอยู่
อันนี้ใส่ไป
<laughs> ยังเราคุกอย่างจักอย่างอยู่
มามา
คุกเข้าไปเอา
ใส่หมดแล้วเนาะ
ใส่เบอร์เลอร์จะเข้มข้นเพราะมันหลายเออ
มันหลาย
เออเทไปเลย แล้วก็ผงนัวมาใส่น้ำปลานิดๆน้ำปลาน้ำปลาบ่ต้องก็ได้มั้งเพราะว่าเขาใส่เกลือตอนเขาต้มแล้วเออ
ผงนัว บอบอมันเข้มแล้ว มันเข้มหมดแล้วนะ
เอาผงนัวมาใส่
ผงนัวใส่อีก
ใส่
โอ้ยบ่ลนบ่
บอ
แต่มันลนในวัดติ
มันเลยบอกว่าแซ่บหลายแซ่บหลาย
มันเดี๋ยวเดี๋ยวถอยสิเห็นบ่เนี่ย
นี่จะเห็นว่าจ้ะอันนี้ลาบใส่ตันด้วยจ้ะ โอ้น้ำลายแตก ป้าสุดยอดเลยบอกพริกดิบหั่นเป็นตอนเป็นตอนลงนะ
บ่มันสิเผ็ด
มันสิเผ็ด ก็ได้กินที่เคียถิ่ม
หั่นลงยามใดบ่มีไผกินจักเทื่อเหลือเอเล่
เคียถิ่มเออเคียถิ่ม
เสียดายพริก
เขาเอิ้นอีหยังเอาใส่ไว้เป็นพิธีนะ
นั่งกินข้างนอกมันสิได้บรรยากาศเด้สู
ป้าดมันจะแซ่บเลย นั่งที่ข้างนอกบนขยันอะไรแมงวันบ่นี่นี่โตไล่โตเอิ้นแมงวันเลย
อืม บ่เป็นหยัง พัดลมเอาไปเปิดก็ได้ มันมีอยู่หม้องเสียบปลั๊กอยู่หั่นน่ะ ไวไฟก็ฮอดข้างหลัง
ป้าดซิมที่ยิงมันเนี่ย ป้าดสุดยอดเลย
แต่ว่าอันนั้นมัน
เต็มเลยจ้ะหม้อมันไงนั่นจ้ะมันมันน้อยๆพุ่นนะ
มันรูปพุ่นน่ะโอ้ย
หลายคักโอ้โห
อยากสิพากสวยดาบ
น้ำลายแตกแล้วมาจ้ะ อืมซิมเลยทางใด นี่จ้ะโอ้กอเรียบร้อยแล้วนะโอ้มีไข่ต้มน้ำแหนมไข่ต้มหมูอันนี้หมูย่างนมสดด้วยจ้ะ อัน มีคนเขาเขาเจ้าเฮ็ดขายไหมจ้ะ อันบกอใส่หมูยอจ้ะหมูยอฝรั่งนะจ้ะโอ้ยสุดยอดแห่งความแซ่บ ปาดเนี่ย
เบิ่งเอาเด้อ
น้ำลายแตกแต่แซ่บเนาะ บุ้ยกับแก้มด้วยกับแก้ม โอ
อืมบ่บ่บ่
้ ไวน์แดงไวน์ขาวเบียร์สุดยอดได้แบบนี้เนาะ
อืมคุณนะ
นี่จ้ะ
อยากสิพากถวยดาวพระศุกร์ มาแล้ว
นี่สุดสวยจัดโต๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ อืมหอมพริกเผาแน่เลย
อืม มาค่ะ
โอเคหรือยังนั่งได้ยัง
ได้ค่ะนั่งได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ
โอ้เป็นตาแสบเนาะ เป็นตาแสบเป็นตาแสบ
อืม
มาได้จากกินน้ำกันได้ค่ะเด้อ เดี๋ยวไปหายกของแบบแสบๆมาอีกอันแนวแก้มมาก่อน